โอ้ยเบิ่งปลาต้องกาย <laughs> ปลาต้องกายหน่อย คือเป็นตาหักแต่ปลาต้องกายหน่อย สวัสดีครับผมพ่อกับผมอีกแล้วครับเคยอุบลคนเมืองเข็มครับมื้อนี้ผมอยู่ตลาดเช้าวันจันทร์ครับตลาดเช้าวันจันทร์วัดป่าประชาเกษมครับ เป็นตลาดไทยลาวอำเภอเขมราฐครับ ตลาดเช้าวันจันทร์อำเภอเขมราฐไปพี่น้องไปเลาะเบิ่งข้างในน้ำกันเลยครับไปเลาะเบิ่งข้างในผุดผักมีซีหาไว้โอ้
อันบักโม่เด้อค่ะ
กินข้าวเขาวันนั้น
ไก่เป็ดก็มีเด้อจ้า
มีหอดไก่
ไก่บ้านก็มีนี่งามงาม
คั่วให้เรียบร้อยนะ
คั่วให้เรียบร้อยไก่บ้าน
คั่วให้เรียบร้อยเด้อครับเด้อพุ่นน่ะไข่เป็ดเราจักบาทละครับไข่เป็ด
สิบบาทสิบหน่วย
สิบด้วยค่ะสิบบาท <laughs> บักโม่นั่นแนวกินกับเขาวบ่นะ <laughs> โอ้กักกระดาษเว้ยขอพี่น้องขอไปเพิ่งกันให้น้ำกันครับ <coughs> ผู้คนหลายนะครับเด้อคนเริ่มมาแล้วเสาร์นี่คนมาแล้วพุ่นของกระตั้งแผงเลยโอ้โอ้มาใหม่ๆเลยแม่เราห้องกระตั้งแผงเลยนี่เด้อพุ่นนะกับเขาวซุปหน่อไม้แกงหน่อไม้ก็มีพุ่นน่ะผักบุ้งเล่ายอดงามๆเลยครับผมโอ้ยอันนี้ห้องกระเลี่ยงถาดมาใหม่กว่ากันอีกตั้งแต่ว่างอยู่ โอ้บักก้อยโอ้คือได้ปลาเข็งมาอะไรได้สวัสดีครับสวัสดีครับพูดอ่ะปลาเข็งหน่อยแล้วโอ้ยปลาคั่วไข่เรียบร้อยเออกระดาษโอ้ยผักบุ้งแก้วแล้วแหม่ผักบุ้งงามๆเลยครับป๊าดยอดมันเนาะผมว่าใส่ก๋วยเตี๋ยวดิยอดงามขนาดเลยมาหยอดหลายขนาดเลยโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมืองข้างพี่กันนะฮะแม่นยังละบานด้างนี่ เหลือตัวเดียวเบิร์ดละไก่โอ้อะไรต่อไก่กันโอ้คักขนาดพูดโอ้ยป่าเด้อพี่น้องเด้อปลาเศร้าบาทเศร้าบาทแล้ววะ
สิบบาทจ้ะ
ปิ้งปลาสิบบาทปลาอีหยังครับปลาขาวน้อย
ปลาขาวหน่อยค่ะปลา
สิบบาทสิบบาทโอ้ยบางเนี่ยพี่ผู้ใดอยากเอาสดๆก็มีนะครับเด้อคั่วให้เรียบร้อยแล้วตัวนี่พี่น้อง
ถุงละสิบ คั่วให้เรียบร้อยเลย
ปลาบูเล่าก็มีปลาบูจักบาทครับปลาบู
แม่กบก็ได้ ห้าสิบบาท
ปลาบูห้าสิบโอ้ยบังให้อย่างสวยงาม
บางให้ย่างสวยงาม
<laughs>
ห้าสิบบาทจ้าห้าสิบบาท
พี่เขาอยากได้สดๆยังลอยน้ำอยู่พี่
นี่นี่ร้อยจ้า
ปลาลงลีบ่ครับเพื่อปลาขอน
อะไรเป็น
กระดาษปลาเข็งเลยพี่น้องพูดนะแม่แล้วเอียบไผ่ก็มีปลากระแยงก็มีโอ้มีทุกอย่าง แบบตากแข็งอุ้ยปลาบูแล้วไหม
ทุกอย่างค่ะมีทุกอย่างเลย
พี่น้อง ปลาบูแล้วงามนะครับเด้อ
สวยๆค่ะสวยๆ
นี่แหละอยู่ทางเข้าประตูโขงเพิ่นเอิ้นทิศตะวันออกคือทิศหยังไงแม่นี่นะ ประตูโขงทางทางทางทิศตะวันออกเด้อครับเด้อ ตลาดเช้าวันจันทร์เฮาครับผมของกินของค้าของขายหลาย โอ้ยว่าพอพอแล้วขายนกอีกแล้วมือว่านไปพออยู่ตลาดชนุมานมื้อนี้มาพออยู่ตลาดวันจันทร์เขมราฐอีกโอ้ กระดาษเว้ย เบิ่งทางพี่อีกกันนะ โอ้ยมาขอกมาเข่งโอ้ยอีปูดอกแค่มีเบ้อพุ่นบักฮุงบ้านๆเล่า ว่ากล้วยของกินแบบบ้านๆเฮาเลยโอ้คุณแม่เรา ไตงงอีปูหน้าบ่ครับเนี่ย ปูหน้าปูหน้าโอ้ยบักหอยก็มีเด้อครับของเรา มีเบิดผุดแบบอู้ยแบบดองก็มี <laughs> อีปูแบบดองก็มีแล้วถุงจักบาทครับแบบดองแล้วนี่เก้าบาทอันโตสดมันเลยครับ
กระเท้าหาสิบ้แล้ว
โอ ยอันนี้ห้าสิบเนาะครับเนาะหลายๆนี่
แม่น
มีแต่โตงามๆเด้อพี่น้องเด้อ
หลายของเขาเจ้าฝาก
ครับนี่อันนี้อันนี้ของแม่เราถุงละเก้าบาทโอ้โตโตพอดีครับ
มาใหม่จ้า มุกมาใหม่
อันนี้มันมันแซงก็มีโอ้ย
มันแซ่บ
ขุดมาใหม่ๆเลย มันแซงก็มีเลยครับเด้อมกหน่อหมอกหน่อไม้มีเบิดทุกอย่างอีหลีเลยครับเด้อขุดยาวไปฮอดพุ่นล่ะเพิ่นว่าประตูโขงทางทิศตะวันออกครับผม อืม
ซื้อแน่สิบบาทสิไปใช้ต้มกบ
<laughs> พูดปลาดุกหน่อยก็มีปลาลงลีปลาขอนแบบบ้านเฮาบักฮุงสุกฮุงเฮิมพวกยายแล้ว
ได้แล้วนี่
โอ้ยยายเรากำลังกินข้าวพอดี
มีอยู่อ่ะ
<laughs>
ตั้งให้แล้วเลยจ้า เอาไหมจ้า
ตัวใหญ่ๆมีอยู่บ่ซ้ำๆนี่
เอาแต่โต๊ะซ้ำนั่นบ่นี่เด้
มีมีทุกปลาเลยครับเด้อปลาลดปลากระแยงปลาเสียม
เดี๋ยวนี้เขาสิเลือก เบิ้งเลยเขาสิเลือก
ปลากดหน่อย แม่นี่เพิ่นเอิ้นปลาอีหยังก็ตัวหนึงนี่
ได้ปลาหักกล้วยจ้า
โอ้ยหายากแล้วเด้อซุมื้อนี่ปลาหากกล้วยแล้ว <laughs> ตะกี้เคยเห็นอยู่ซุมื้อนี่มันบ่ค่อยอยากมีแล้วเนาะครับเนาะ
เขาเอิ้นปลาหักกล้วยเขาเอิ้นปลาหักกล้วย
ครับ
มันหอยมันสิอันนั้นแน่
เริ่มหายากแล้ว <laughs> แบบเราปิ้งให้แล้วกับมีไม้ละสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อ
นี่กับปิ้งละสิบบาทจ้า
พร้อมกินพร้อมแซ่บเลย
ตำบักทั่วปีนะคะ
เข้ากันปานยังกับปิ้งปลาขาว <laughs> มา
หลายหลาย
ตำบักตัวเอาส้มตำผมกับ
<laughs> พูนเบิ่งมันแซงเล่าพุ่นน่ะเห็นบ่ถุงจักบาทแล้วแม่น่ะ
ยี่สิบบาท
เศร้าบาทเห็นบ่นี่เบิ่งแนวโอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่า
อันนี้
ถ่ายคลิปก่อน
อีหยังเกาะ อันนี้ก็มันแซงคือกันแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ต้มสดๆเลยขุดมาใหม่ๆ
มันแซงบ่แนวนี้ อันที่เขาเห็นเมื่อวานมันหยัง
แม่น โอ้ยอันนั้นมันอีหยังบู้อยู่ชานุมานใหญ่ๆซ้ำแขนซ้ำบักคุงแม่เรา
คือกัน โอ้ยนี่มันเพิ่มมันเพิ่มอันนี้ว่าแม่นมันเพิ่มบ่
เพิ่น เออแม่นๆๆเพิ่นว่ามันเฮิมมันเพิ่มหมดล่ะที่ว่าเครือมันเป็นหนามแม่นบ่แม่เพิ่นว่าเครือเป็นหนามอยู่ชานุมานหมู่บ้าน
อันต้มแล้วนี่
โอ้ยถุงละเศร้าบาท
ยี่สิบบาท
แม่น เอาบ่
สามถุงห้าสิบ
นั่นสามถุงห้าสิบ
ก่อนถ่ายคลิปมันบ่มีมือถือ
เอาไว้ให้เราเอาไว้ก่อนก็ได้ตัว
ฮะ
เอาไว้เอาไว้ให้ได้เด้อครับเด้อสามถุงห้าสิบมันล่ะเลือกเอาบ่ เลือกอยู่บ่
เอาเลือกให้แน่สามถุงเอาถุงหนึ่งก็
เอา เออเออ มันก็สิบ่คือกันบ่เนาะ คือกันเลยแม่ผมว่า โอ้เบิ่งแน่พี่น้องถุงละเศร้าสามถุงแม่เราให้ห้าสิบบาทโอ้ยเอานี่ล่ะเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาเอา ครับครับเดี๋ยวเอามาเอาถ่ายคลิปก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวจะมาเอาน้ำแม่เราได้มันแซงต้มแล้ว <laughs> เบิ่งหน้าสิบบาทเต็มตะกร้าเลยแม่เรา สิบสิบบาทสิบบาท ใช่เลย พุ่นกบหน้าก็มีอู้ยบักฮุงสุกค่าเครือค่าต้นเลยบ่แนวนี่เหลืองหุยหุย <laughs> เป็นตะหวานดีเนอะ โอ้ยของสวนของบ้านเอง สุกค่าต้นเลยแม่เรา
กบหน้า
โอ้ยปูหน้าสมาโตใหญ่แท้ ครับถุงจักบาทละครับไอ้ปูหน้า ถุงละเศร้าบาทพุ่นนะโอ้บักใหญ่นึงมันขึ้นใหญ่เถอะเหรอ ตะวันซ่อนนี่กามเพิ่นเนาะตะวันซ่อนแบบครับเนี่ยตัวงามๆเลย ปูหน้าถุงละเศร้าบาท งามๆเลยมึงเนี่ย โอ้ งามเลยคุณ เบี้ยพงเบี้ยผักเรา มีเบิดทุกอย่าง ข้าวโพงข้าวโพด กล้วยเกยก็มีพูนบักบวบยายเรากำลังกองเลยกองจักบาทละยายบักบวบนะ กองละเศร้าสามกองแล้วก็ลดให้อีกห้าสิบบาทเลย โอ้ย อ๋ออ่อนซ่อนยอดผักยอดผักอันนี้เลยกำจักบาทเนี่ย โอ้ยยอดใหญ่ดีขนาดเลยอ่อนๆตรงนี้พี่น้อง กำละเศร้าบาทสามกำแล้วก็ลดให้อีกห้าเหลือห้าสิบบาท ยอดอ่อนๆสดๆเลย บักบวบ บวบใหม่ๆเลยของแบบบ้านๆเฮาคุณกล้วยก็เอามาตะไฮตะสวนเจ้าของ
เออเนี่ยครับ
อันนี้ผักกาดเพิ่นเอิ้นหยังเกาะผักกาดหิน ผักกาดหินกับปลูกหัวไฮไปหน้าย่ามนี่จักหน่อยเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็ปลูกอีก เอามาขาย โอ้ พี่น้อง เอาย่างไปทางหน้าอีกครับ ไป เดินมาเด้อพุ่นไปเบิ่งกบเขียดทางในพุ่นครับ ปูปลาหน้านะ อีปูเล่าพุ่นนะอีปูหน้าบ้านเฮาครับผมถุงจักบาทครับอีปูนี่ถุงละซาวโอ้ยปูตอนซ่อนเด้พุ่นนะ <laughs> มีออดบักหอยพุ่นนะปีพุ่นนะหลายปีคือกันหลายปี
แต่ว่าก็สิรสชาติหวานดีอยู่ดอก
ตอนซ่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อิหยังล่ะกระปู
ของอยู่ของขายบ้านเฮาพุ่นเพิ่นก็สิยาวขึ้นได้พุ่นแล้วครับ ประตูโค้งทางทิศตะวันออก คนก็เริ่มมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อคนก็สิเข้าประตูนี่แน่จักหน่อย มันบ่แม่นประตูหน้าวัดกับทางหลังวัดนะครับมันสิเป็นข้างวัด ทางทิศตะวันออกมันสิเป็นของขายแบบบ้านๆเฮาว่างขายผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาก็สิเก็บของในหัวในสวนมาวางขายนะครับ ตลาดเช้าวันจันทร์วัดป่าประชาเกษมครับบางคนเพิ่นก็สิเอิ้นตลาดไทยลาว มีหยังละดินดอกแดกดอกแดกอยู่นี่เหลือถุงหนึ่งนี่ เหลือถุงเดียว <laughs> โอ้ยปลาคอ ปลาคอ ปลาหน้าปลาคอน
หือ
<laughs> เห็นของแม่เราบักแตงสวนบักทั่ว บักพริกบักเกลือ <laughs> ครับสวยจักหน่อยออกไปครับ
ปลาค่อน้อย ปลา
ครับพักอยู่บ้านครับ
ปูนาดองน้ำปลาแม่นอยู่บ่
นะ หุ่นแห้งหลายอีปู โอ้ยตัวตัวน้อยๆพอดีขนาดเลย โอ้ถุงละเศร้าบ่ครับ อ่าสามถุงก็ยังลดอีก ห้าสิบบาทหมูหน้าหน่อยคือกันโอ้ย
ไอ้กระปูหยังตัวนี้ขึ้นน้อยๆ
พี่แนวแซ่บแม่นหยังล่ะนี่
กระปูแป้งบ่หรือกระปูนา
ขี้ยางออยไฟค่ะบ่แม่นเฮ็ดละคร
อันนี้อิหยังก่อครับ
ขี้ยางค่ะ
โอ้
ออยไฟค่ะนิดหน่อย
ว่าแม่นแนวกินบ่แม่นเด้อ
อิหยังอีกล่ะ นั่นน่ะ
บ่แม่นเฮ็ดละคร
เฮ็ดละครมันก็คล้ายๆกันเพิ่นว่าเนาะ
แซ่บๆเลยนี่
เอาไปกินดิเจ้า <laughs> ยางขี้กระบองแล้วเอ้ยหยังกว่าขี้ยางออยไฟแล้วว่ะโอ้นึกว่า
จ้าว่าไฟ
ว่าว่าคือกูมันสิกินนั่นไม่
มันแนวกิน
พี่ค่ะแนวกิน
แปลก
พี่แนวแซ่บของแท้
ไข่ดีเด้อค่ะไข่ไข่
อันนี้ เออแมงสะดิ้ง
อันนี้กินรอน้อยเขาเอิ้นแมงสดิ้ง
แมงสะดิ้ง จิ้งหรีด
กิดซ่อน
ค่ะไข่ดีค่ะ
จิ้งหรีดผลแบบร่วมก็มี
ดีเด้อค่ะไข่
ตัว
โอ
ไข่
น้อยตัวใหญ่โอ้ไข่เด้
้ยไข่เต็มเลยพี่น้องเอ้ย
พุ่นน่ะ ไข่ๆเลย
กระบองแล้วโอ้ย
มันมันแน่ๆนี่เนาะ
ตัวหน่อยโอ้เป็นหยังน้อทางหมดแม่แล้วคือคึกคักแท้ ครับอันนี้เราคือเฮ็ดงามแท้นี่ คือน่ารักดีแท้นี่ โอ้ แม่จักบาทแบบนี้เป็นแนวห้อยนี่ เออคืองามดีแต่ประดับก็ได้กินก็ได้ <laughs> แม่นเราก็เฮ็ดดีแท้ <laughs> สวยงามเอาไปห้อยได้เลย แห้งเด็ดแห้งแตกเด้อครับสะระแหน่นี่หรือว่าผัก
ตอนนั้นเนี่ยกระตา
ผักห่มห่อเนาะบ้านเฮาเอิ้นผักห่มห่อก็ได้ สะระแหน่ห่มห่อ ส้มผักแล้วก็มีโอ้มีหลายอย่างอีหลีครับของกินของขายแบบบ้านๆโอ้ส้มผักเสียนก็มี มีทุกอย่างอีหลี ของบ้านๆเฮาเขามาทางนี้แหละครับ ทางประตูทางทิศตะวันออก เดี๋ยวพยายามอีกจักหน่อยปลาน้ำแม่แล้ว โอ้ยเบิ่งปลาตองไก่ ปลาตองไก่หน่อยคือเป็นตาหักแต่ปลาตองไก่หน่อย
ไปใช้หม้องอยู่อันห้วยบางโกย
ปลาหน่อยปลาหน่อย
ห้วยบางโกยโอ
ห้วยบางโกยเชื่อมต่อกับ้ แม่น้ำโขง อำเภอเขมราฐ
อ๋อ สะพานหมองนั่นเนาะห้วยที่มันเชื่อมออกมาโอ้ยนี่เราคั่วให้เรียบร้อยบักให้เรียบจักบาทละแม่นี่
ห้าสิบ
ห้าสิบอันบ่ทันคั่วก็ห้าสิบ
แม่น
โอ้ยตอนซ่อนได้ปลาสดๆเลย เด้อพี่น้องเด้อเขามาซอยนี่มีเบิด
ขายกล่องละห้าสิบบาท ปลารวม
เดี๋ยวเสียเบิ่งภาพรวมนะครับเด้อ คนเบิ่งก็สิเขามาทางนี้แหละ ประตูโค้งทางทิศตะวันออกครับผมคนก็หลายหลาย อ่าเด้อพี่น้องเด้อ มาเลาะน้ำกันครับผม <laughs>